มาหน่อย ขอให้ได้ขอให้โดนเถอะ มาหน่อยเอนจิน โอ้โห ได้จริงด้วย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้น แอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวัน ถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ หนึ่ง เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง สาม เท่ากันเลย แพ็ค เอ็ม วี ไอ พี แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจนับค้า Top Up Center ได้เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดมานานกว่า เจ็ด ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจนับค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำการเปิดกาชาตามล่าเรนเจอร์รูโดกับเอนจินนั่นเองเนื่องจากว่าโคลโบเนี่ยก็ใกล้จะจบรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วมันเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันเนี่ยก็น่าจะเหลือประมาณ เจ็ด วันก็คือ หนึ่ง อาทิตย์นั่นเองโคลโบก็จะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะต้องเปิดกาชาเก็บไว้เนื่องจากว่าหลายๆ ไอ ดี ของผมเนี่ยค่อนข้างที่ชื่นชอบมากๆและผมเนี่ยอยากจะเก็บไว้ใน ไอ ดี ของผมเหมือนกันถึงแม้ว่า ไอ ดี หลักผมจะเปิดไม่ได้แต่ถ้าผมเปิดได้ใน ไอ ดี รองเนี่ยผมก็ถือว่าดีใจมากๆแล้วตัวที่เราจะมาเปิดตามล่ากันในวันนี้เนี่ยก็คือเจ้าตัวของรูโดกับ เอนจินนั่นเองซึ่งเป็นตัวคู่เก่งประจำเดือนนี้และบอกได้เลยว่าสองตัวนี้เนี่ยตอนนี้ติด meta กันเยอะมากๆและหลายๆคนก็สงสัยว่าทำไมสองตัวนี้ถึงติด meta ก็ผมอธิบายให้เข้าใจหลักๆก็คือเรนเจอร์ตัวนี้เป็นเรนเจอร์ตัว gen ใหม่ที่สามารถอัพค่าพรสวรรค์ได้และที่สำคัญเนี่ยค่าพรสวรรค์ของเขาถึงขั้นโกงเลยแหละเพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ยคือสามารถทำให้เรนเจอร์แบบระยะที่มันไกลกว่าเจ้าตัวของรูโดเนี่ยที่ไกลกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้การโจมตีนั้นไร้ผลนั่นเองถือว่าดีมากๆถามว่ามันดียังไงก็คือถ้าเราเอาไปเล่นในลีกระดับสูงเนี่ยรูโดเนี่ยมันจะเห็นผลได้ชัดมากๆยิ่งอัพเป็นพรตันเนี่ยเราจะเห็นผลได้ชัดจริงๆแต่ว่าถ้าเป็นลีกเริ่มต้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจค่าพรสวรรค์พวกนี้ก็ได้เราสามารถอัพเป็น Ultra Max หรือว่า Hyper Max ใช้ได้เลย หรือว่าใครจะอัพเป็น เก้า ดาวปกติก็เล่นได้เหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดกาชากันละกัน งบที่เราจัดมาในวันนี้เนี่ย ผมจะเปิดทุกๆ ไอ ดี ของผมที่ได้ทำการสะสมตั๋วกาชามาทั้งหมด เท่าที่ผมจะเป็นไปได้ละกัน เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่อยากจะเปิดเยอะเนื่องจากว่าตั๋วกาชาบางส่วนเนี่ยผมจะเอาไว้ลั่นเปิดในรอบเดือนหน้านั่นเอง ซึ่งเดือนหน้าเนี่ยน่าจะมีอะไรให้เราเปิดค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันอะรอบแรกที่เราเปิดได้ได้เป็นแมวกวักมา อันนี้ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ผมว่าไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่สำหรับเจ้าตัวของแมวกวักเนี่ยเอาง่ายๆคือเป็นตัวเกลือนั่นแหละผมไม่อยากพูดเยอะมาเรามาลั่นกันต่อเลยดีกว่าขอให้ได้ขอให้โดนนะลูโดโอ้โหอัศวิน ผมว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยน่าจะ รู้ชะตากรรมตัวเองแล้วแหละว่าผมจะเปิดได้ Ranger อะไร คือเอาตรงๆเนี่ยผมอยากจะได้เอนจินมากกว่าเพราะว่าลูโดในเดือนนี้ผมเปิดได้เยอะมากๆแล้ว โอ้โหลูโดอะไรล่ะเอนจินก็ไม่ใช่ ไม่ใช่สักตัวเลยครับห้าตัวสุดท้ายข้ามเลยละกันโอ้โหอุลตร้าเลียวนาร์ดมาแบบนี้ก็จบเลย ก็สามารถแลกตั๋วกาชาได้ไหมอ่ะแลกไม่ได้แล้วก็น่าจะประมาณนี้แหละ รอบนี้เราจะมาเปิดกันที่ ไอ ดี นี้แล้วกันบอกได้เลยว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ย Ranger ค่อนข้างที่ครบครันมากๆ แต่ที่สำคัญคือ ผมยังขาด Ranger ในหลาย ๆตำแหน่งอยู่ และผมอยากจะได้เจ้าตัวของรูโดมาแทนที่ตำแหน่งนั้นนั่นเอง เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ารอบนี้เนี่ยเราจะได้หรือเปล่าสำหรับตู้กาชาเพิ่มโอกาสหรือว่าตู้เพิ่ม rate ultra rare เนี่ยมันจะได้จริงหรือเปล่า หรือจะเป็นตู้หลอกเด็กอย่างที่หลาย ๆ คนรู้กันมาขอให้ได้ขอให้โดนเถอะตู้นี้อ่ะผมอยากจะได้เอนจินกับลูโดถ้าผมได้มาเนี่ยยังไง ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยยังไงกบมันก็เหลือปั้น max ทั้งสองอยู่แล้วโอ้โหยังไม่มาเลยครับ โอ้โหอยากจะได้จริงๆนะเดือนนี้เนี่ยมาหน่อยโอ้โหนักท่องเวหามูล เหลือจะเชื่อจริงๆกับการเปิดกาชาแบบงบน้อยๆแบบนี้เนี่ยผมไม่รู้สึกแบบสะทกสะท้านเลยนะสำหรับตั๋วกาชาน้อยๆอ่ะถ้ามันแบบจะเปิดไม่ได้อ่ะแต่ถ้าแบบมันหลุด rate แล้วออกมาให้ผมก็โอ้โหน่าจะดีแหละโอ้โหยังไม่ออกเลยครับ มาหน่อยโอ้โห เด็กฝึกหัดบ่าวตกใจหมดนึกว่าเอนจินธาตุกับสายมันได้ทั้งนั้นไงแต่ว่ารูปภาพที่มันออกมาดันไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการนะครับแก้มือกันที่ ไอ ดี นี้ละกันเผื่อ ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยจะฟลุกเปิดได้กับเขาผมเนี่ยอยากจะได้เหมือนกันสำหรับลูโดกับเอนจินเนื่องจากว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยกบมันเหลือเยอะมากๆและผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะไปทำโคลาโบ พี ร้อยแหละแต่ว่าก็อยากจะให้มันเปิดได้สักตัวเหมือนกันเนื่องจากว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยเกลือมาค่อนข้างที่นานมากๆแล้วแล้วผมเนี่ยตัดสินใจว่าถ้าผมเปิดไม่ได้จริงๆนะผมจะไปปั้นตัวย้อนหลังครับแต่ว่าผมขอให้ได้ก่อนเถอะ ไอ ดี นี้มา งบเท่าเดิมครับผมก็คือยี่สิบตัวไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าขอให้ได้เถอะเอนจินกับลูโดที่หลักๆเนี่ยที่ผมอยากได้ก็คือเอนจินเพราะ ไอ ดี นี้ของผมขาด damage ไม้เยอะมากๆมาหน่อยโอ้โห damage ไม้ได้ไม้จริงๆไหมล่ะแต่ไม้ที่ผมต้องการไม่ใช่ตัวนี้อะสิผมต้องการตัวไม้ที่เป็นเอนจินนะครับ ขอหน่อยเถอะเอนจินมาหน่อยเอนจินขอเอนจินนะเอนจินนะเอนจินนะเอนจิน มาเอนจินมาหน่อยโอ้โหเทพีวีนัทคือแบบ คือมันให้ธาตุไม้ผมนะแต่มันคนละตัวผมอยากได้เอนจินโอ้โหธาตุไม้อีกแล้ว ตู้นี้มันล้อหลอกผมนี่หว่าคือแบบให้ธาตุไม้ผมมาสามตัวและแบบ มันไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการเลยอ่ะเฮ้ยตู้นี้มันล้อหลอกจริงๆนี่หว่า ลูโดก็ได้มาหน่อยโอ้โหธาตุไม้สี่ตัวลืมๆแถมไม่พอเป็นตัวที่ผมไม่ต้องการอีกแลกตัวได้ไหมไอดีนี้ยังพอแลกได้อยู่ยังพอมีความหวังกับห้าตัวสุดท้ายมาห้าตัวสุดท้ายต้องเกิดแล้วไหมไอดีนี้ถ้าเกิดนะผมบอกเลยว่าผมปั้นสุดซอยแน่นอนนะเก้าดาวแม็กผมก็พร้อมทำอะครับมาขอให้ได้เถอะได้ก่อนโอ้โหพเนจรเรียบร้อยเลยไอดีนี้ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนอะยี่สิบตัวปกติผมต้องเปิดได้สิแต่ทำไมรอบนี้ทำไมมันเปิดไม่ได้ซะงั้นเลยผมก็งงเหมือนกันแหละว่าทำไม ผมถึงเปิดไม่ได้กับเขาอะมาไอดีนี้ยี่สิบตัวเหมือนกันงบเท่าเดิมแต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือ ไอ ดี นี้มาพร้อมกับดวงครับมาดวง ไอ ดี นี้จะสุดหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันที่ตู้นี้กันเลยละกันถ้าได้มาเนี่ยผมปั้นแม็กแน่นอนมาหน่อยขอให้ได้ขอให้โดนเถอะมาหน่อยเอนจินโอ้โหได้จริงด้วยนี่ไงผมมาพร้อมกับดวงเป็นไงล่ะครับโอ้โหในที่สุด ไอ ดี นี้ของผมก็เปิดได้เอนจินเป็นไงล่ะครับห้าตัวลั่นๆนะครับบอกได้เลยว่าผมขิงคนดูยันเพจแน่นอนนะโอ้โห ในที่สุดก็ได้สักทีก็อย่างที่บอกอะครับห้าตัวครับผมโอ้โหแบบนี้ผมขิงได้ทั้งวันเลยนะผมบอกเลยมาเราไปลุ้นกันต่อเลยดีกว่าเผื่อได้รูโดเป็นของแถมอีกดีไม่ดีได้เอนจินมาอีกตัวหนึ่งผมปลดล็อกพรสวรรค์แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูได้เลยนะผมบอกได้เลยตอนนี้คือลิ้นผมพันกันหมดแล้วอะโอ้โห เหลือจะเชื่อจริงๆอะครับคนดูมาลุ้นกันต่อเผื่อได้เอนจินเอามาปลดล็อกพรสวรรค์ต่อมาหน่อยโอ้โหฮิเมะไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมยิ้มแฉ่งแล้วแหละคือแบบไม่คิดไม่ฝันเลยว่างบน้อยๆแบบนี้กับ ไอ ดี ดวงสุดแบบนี้มันจะเปิดได้กับเขาอะทีแรกผมนึกว่าจะเปิดไม่ได้แล้วซะอีกโอ้โหมาหน่อยโอ้โหเรียบร้อยเลยผมนึกว่าจะได้ไม่เป็นไรครับเราได้มาหนึ่งตัวแล้วถือว่ายิ้มแฉ่งแล้วแหละตอนนี้เอาละรอบนี้ผมจะมาเปิดที่ ไอ ดี นี้ละกันซึ่ง ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยงบอาจจะไม่เท่ากับ ไอ ดี ก่อนหน้านี้ของผมแต่บอกได้เลยว่างบแค่นี้เนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะได้ Ranger โคลโบหน้าตู้เหมือนกันผมเนี่ยตั้งตัวของน้องลิโยไว้ด้วยบอกได้เลยว่าลิโยเนี่ยเป็นตัวดูดโชคจริงๆมาเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าเจ้าตัวของลิโยเนี่ยมันจะเรียกพรรคพวกของมันมาใน ไอ ดี ของผมหรือเปล่าก็มาลุ้นกันที่ตู้นี้กันเลยละกันตัวที่ผมต้องการหลักๆเนี่ยก็คือรูโดกับเอนจินเพราะว่าถ้าผมได้มาเนี่ยผมจะเอามาปลดล็อกพรสวรรค์นั่นเองเนื่องจากว่าในเดือนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ทดสอบความสามารถพรสวรรค์ของเรนเจอร์เลยโอ้โหไทเกอร์นักชิม มา สามครั้งก็มีหัวหัวใจเหมือนกันนะบอกได้เลยว่าสามครั้งผมก็กล้าพูดได้เต็มปากว่ามันมีสิทธิ์ที่จะได้เรนเจอร์โคลโบหน้าตู้อะมาหน่อยมาหน่อยเอนจินรูโดโอ้โหบาเลริอาห้าตัวสุดท้ายมา เอามา Engine ให้มันจบๆกันไป ผมไม่ขอพูดมากนะ ผมขอแค่ Engine แค่นั้นพอมา จี เอ็ม ขอ Engine มาหน่อย Engine โอ้โหอลิสขาล็อกจบเลยครับรอบนี้ก็ยังเห็นเลยว่ารอบนี้เราเปิดได้หนึ่งตัวครับในงบน้อยๆแบบนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จละกันสำหรับคลิปนี้ใครที่อยากจะไปเปิดตามเนี่ยผมเปิดช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นอ่ะใครที่อยากจะไปลองเปิดตามก็ไปเปิดตามล่ากันได้เลย และที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ยใครที่ยังตามล่าคูลโบเรนเจอร์และยังอยากจะจัดแพ็กเกจอยู่ผมก็ขอแนะนำว่าไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดมานานกว่า เจ็ด ปีทั้งร้านมีบริการรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษเนี่ยก็อย่าลืมทักแชทเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจน้ำมันค้า Top Up Center ได้เลย หรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป แอล ดี Cloud อยากจะได้แพ็กเกจรายวันแพ็กเกจรายเดือนในราคาสุดคุ้มก็สามารถไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำมันค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ